ขอโทษแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้ว ฮัลโหลค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะ
สู่ EP พิเศษต้องบอกแบบนี้นะคะ ขออภัยในความผิดพลาด ครั้งแรกมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละ เรามาไลฟ์คู่กันครั้งแรกค่ะทุกคน ก็วันนี้ปั่นไม่ได้มาคนเดียวเนาะปั่นมีน้องบีมนะคะ
ค่ะ
สาวสวยนะคะ ผู้น่ารักนะคะ มาไลฟ์คู่กับปั่นด้วยนะ ก็อาจจะยังไม่เคยแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตาบีมเลยก็เดี๋ยวให้บีมแนะนำตัวเองนิดนึง
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ บีมค่ะ จากเพจ Money Besure ค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้เพจบีมด้วยนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ ก็ต้องบอกว่าเนาะวันนี้เราเป็นแบบ EP พิเศษจริงๆ ที่จะต้องแบบว่ามาเมาท์มอยกันสักนิดนึง เชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเราซาวเสียงเช็คกันนิดนึงเนาะบีมเนาะว่าภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะมาที่เดี๋ยวไปที่แบนเนอร์นิดนึง
อืม อืม
โอเคแล้วเลื่อนไปบนสุดนะคะ <laughs> มันจะมีอยู่โอเค
อ๋อ
ทุกคนภาพเสียงชัดเจนดีไหมได้ยินชัดบอกกันได้นะคะ พิมพ์หนึ่งบอกกันก็ได้นะว่าภาพเสียงเราเป็นยังไงบ้างนะคะ
โอเค
แต่น่าจะได้ยินชัดเจนดีอยู่
ได้ยินไหมคะ
โอเค
พิมพ์ โอเค
ถ้ายังไงพิมพ์กันมาเนาะหรือมาทักทายกันก็ได้นะคะ ใครติดตามทั้งป่าน Wealth Journey ทั้งน้องบีมนะคะ
Money Be Sure
Money Be Sure ก็พิมพ์มากันได้เลยเนาะหรือดูจากช่องทางไหนก็ทักทายกันได้นะคะ
ค่ะ
โอเค เริ่มกันดีกว่า
เดี๋ยวเกริ่นก่อน เกริ่นหัวข้อก่อนว่าทำไมเราถึงมาพูดเรื่องนี้
ถูกต้อง
ทุกคนอาจจะเห็นแบนเนอร์เนาะ เห็นที่แบบเป็น
ใช่
ภาพโปรโมทของเรานะคะ งานเลิศเงินปังต้อนรับปี
นะ
2067
2567 ถูกต้องปีหน้าแล้วอีกไม่กี่วันจริงๆก็คือจะข้ามปีแล้วนะบีม ซึ่งต้องบอกว่าคนเราเกิดมาค่ะจะเป็นคนสวยคนหล่ออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้คนเก่งอย่างเดียวมันไม่ได้ไง
ค่ะ <chuckles>
ถูกไหม
ใช่
มันต้องมีในเรื่องของดวงของความเฮงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะใครที่เป็นสายนี้เราเรียนสายวิทย์เนาะ
อืม ค่ะ
เราไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่เรางมงาย
พี่ปั่นไลฟ์2ซิปมากี่ EP แล้วนะ
โอ้โห70 กว่าแล้วไหมอ่ะ
70 กว่า EP นี่มีแต่เรื่องความเก่งเนาะ สอนให้จัดการเงินให้เก่งขึ้น
ถูกต้องใช่
อ่ะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะคะ ที่บิมมาด้วย
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเราจะมาสอนว่าเก่งแล้วทำยังไงให้เฮงด้วย
ถูกค่ะคนเราอย่างเดียวจะเก่งเดียวไม่ได้มันต้องมีพื้นฐานดวงที่ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดปีหน้าเราอยากการเงินดีเนาะการงานปังนะคะเราต้องทำยังไงบ้างซึ่งเราก็มีสถานที่ที่แบบว่าไปไหว้นะคะขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้เขามาช่วยนะคะดลแบบให้คำขอพรของเรานะคะเป็นจริงซึ่งจะมีที่ไหนบ้างนะคะมาเริ่มที่แรกเลยดีกว่านะคะทุกคน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ศาลหลักเมือง ที่แรกคือศาลหลักเมืองนะคะที่เราคุ้นเคยเนาะ
แน่นอน
อยู่ใจกลางเมืองของเราเลย พี่ป่านเคยไปมาไหมคะ
โอ้พี่ปั่นไปทุกปีต้องใช้คำนี้นะคะ
แสดงว่าเคยขอเราได้
ใช่ เราเป็นสายนี้อยู่แล้ว คือหลังใช้คำนี้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัด
อืม
ทุกๆจังหวัดที่ทุกคนอยู่เนาะใครอยู่จังหวัดไหนก็คือไปศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนั้นๆได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่พี่ป่านอ่ะเป็นคนกรุงเทพทำงานกรุงเทพเนาะแล้วก็เป็นคนต่างจังหวัดก็คือชลบุรีด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
<laughs> เราก็จะไปทั้งสองที่
<chuckles> สองศาล
สองศาลแต่ว่าที่ชลบุรีเขาไม่ได้มีศาลหลักเมืองแบบเป็นเหมือนศาลหลักเมืองเหมือนกรุงเทพอะค่ะแต่เขาจะเป็นเหมือนศาลเจ้าหลักเมือง
โอเค อืม ค่ะ อา
ซึ่งก็ไปมาเหมือนกันก็
เป็นของไทยเปล่าคะศาลเจ้าหลักเมือง
จริงๆอะเขาว่าเดิมทีอะค่ะมันก็เป็นเหมือนพี่ปั่นไม่แน่ใจเหมือนกันที่ชลบุรีอะว่าเป็นแบบไทยหรือเปล่านะแต่ว่า
อืม อืม
ก็เป็นศาลที่แบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากอยู่ในตัวเมืองชลบุรีค่ะซึ่งเหมือนคนแบบ
อือฮึ
ที่ชลบุรีเขาก็จะแบบเคารพนับถือกันมาเป็นแบบโอ้โฮหลายสิบปีมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นศาลที่อยากจะบอกว่าถ้าใครอยู่จังหวัดไหนเนี่ยไปได้เลยเพราะเขาถือว่าศาลหลักเมืองเป็นเหมือนศาลศักดิ์สิทธิ์
อา
ประจำแบบประจำบ้านประจำเมืองประจำจังหวัดที่เราอยู่นะคะแล้วก็
ถ้าอย่างงี้เรื่องที่ไปขอต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างการงานไหม
อืม อะ ถูกแน่นอนส่วนใหญ่คนที่จะไปศาลหลักเมืองก็จะขอเรื่องของการงานเนาะ
อา อะฮะ
พวกคนที่ทำงานค้าขายหน้าที่การงานต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองนะคะแบบนี้นะคะหรือในเรื่องของการแบบขอแบบทุกสิ่งให้แบบสมหวังดั่งใจส่วนใหญ่ก็จะไปในเวขอเรื่องของการงานค้าขายเป็นหลักกับศาลหลักเมืองนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าใครแบบวางแผนอยู่แล้วแบบเริ่มต้นต้นปีให้แบบว่าเนาะชีวิตราบรื่นนะคะศาลหลักเมืองก็เป็นที่หนึ่งที่แบบแนะนำเลยว่าควรจะต้องไป
อืม
เพื่อแบบเขาเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัย
เดี๋ยวบีมต้องไปบ้างแล้วยังไม่เคยไปยังไม่เคยไปเคยไปตอนเด็กๆเพราะตอนแม่ทำค้าขายแล้วแม่ก็เลยไปขอ
เออบีมเคยไปไหม ไม่ได้บีมต้องไปจริงๆ อืม อาๆใช่แล้วยิ่งถ้าเราอยู่กรุงเทพอยู่แล้วอะค่ะเราเป็นคนกรุงเทพอะเราควรต้องไปเลยเพราะเหมือนเป็นแบบ
ค่ะ อืม
คือเหมือนศาลหลักเมืองอะมันเป็นแบบศูนย์รวมที่เขารวมแบบดวงของเมืองเอาไว้ใช่ไหมดวงของกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเป็นแบบอยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็ต้องไปแบบฝากตัวกับท่านหน่อยให้ท่านได้รู้จักเห็นหน้าค่าตาเรานิดหนึ่งเวลาเราขอพรเขาจะได้แบบอ้อจำได้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> อืม อาเผื่อว่าขอพรพรเราจะมันจะเร็วขึ้นอา
อืม ถูกต้องถูกต้องเราไปบ่อยๆก็ท่านอาจจะลัดคิวให้ได้เราก็อันนี้ไม่รู้แล้วนะแต่ว่านะคะก็เป็นที่หนึ่งค่ะที่แบบคนในกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปกันเพื่อแน่นอนเอาฤกษ์เอาชัย
โอเค
แบบเป็นเปิดเมืองอย่างน้อยๆก็สักมกราถึงเมษาเนี่ยควรต้องไปเพราะอย่างที่บอกเมษาคือปีใหม่ไทยเนาะ
โอเค อือฮึ อาใช่
หมอลักษณ์ฟันธงก็ชอบบอกว่าให้ไปไหว้ศาลหลักเมือง
ที่ฟังมาทั้งหมดคือพี่ป่านดูอินมาก
อาอิน
เพราะว่าไปมาทุกปีดูอินมาก
อินเหรอจริงเหรอดูอินไปใช่เปล่าแต่ไปทุกปีจริงๆปีหนึ่งก็อาจจะ2ครั้งขั้นต่ำ
อา
อย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ไปแล้วมันคือแบบนะความสบายใจที่เราได้แล้วเราก็
อืม
เป็นเหมือนการฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานนะคะอยู่ที่นี่อยู่แล้วจะได้ทำงานราบรื่นนะคะใครค้าขายเนี่ยสายค้าขายอะชอบมากอืม
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวเรานัดกันไปด้วยกันก็ได้นะคะ
อามาได้นะ
ใช่เพราะว่าบิมยังไม่เคยไปเลยเดี๋ยวลองไปด้วยกันก็ได้
ใช่ ถูกต้องค่ะเรามานัดกันแบบ2ซิตแล้วไปมูไปไหว้พระด้วยกันก็ได้นะคะอันนี้คือที่แรกของบีมล่ะมีที่ไหนบ้าง
อืม ที่สองอันนี้บิม ไปบ่อย
อา
ไปทุกปี
นั่นไงมาที่ไหน
อ่า หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรา
อาอันนี้ไม่ปิ่นเชื่อว่าไม่มีใครไม่เคยไปเนาะถูกไหม
จริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าไม่เคยไปน่าจะเคยได้ยินคุ้นๆหูเพราะว่าดังมาก
ถูกต้องค่ะ
อ่ะแล้วเรื่องที่มีไปขอคือเรื่องงานขอปุ๊บได้ปั๊บขอสองรอบก็ได้สองรอบ
อา อืมพี่หวานเคยขอเรื่องงานเหมือนกันได้เหมือนกันเออ
อืม ตอนนั้นที่ไปทำงานที่
ใช่ตอนนั้นจะไปต่างประเทศแล้วก็เลยไปขอว่าเออขอให้แบบวีซาผ่านขอให้ได้ไปขอให้ได้เจอแบบครอบครัวที่ดีที่ดูแลเราค่ะก็ได้จริงๆ
อ่า อืม อืม อ่าโอเค
เออของแบบนี้เนาะแต่สิ่งที่เด่นดังอีกอย่างหนึ่งก็คือไปขอเรื่องลูก
อ๋อขอลูกได้ด้วยอ่า
อาใช่ค่ะถ้าเกิดใครที่ plan แบบอยากจะมีน้องก็ส่วนใหญ่ก็จะไปขอเรื่องลูกด้วยนะคะแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องการงานการเงินเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็เป็นสายหนึ่งที่แบบไปขอได้เหมือนกันของบีมส่วนใหญ่ไปขอเรื่องงานล้วนๆเลยไหม
ใช่ บีมขอเรื่องงานล้วนๆที่
ไหนเล่าเล่าหน่อยว่าเออไปขอมา2รอบแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ก็คือขอการย้ายงานตอนนั้นทำงานประจำอยู่ก็คือย้ายได้จริงๆได้งานตรงตามที่อยากได้
อาๆอืม อา
ก็บอกพี่สาวพี่สาวก็ไปขอก็ได้
อา อา เออจริง
ใช่ตอนนั้นมีรุ่นพี่ที่ไปขอเรื่องสอบนักบิน
ก็ได้ไหม
ก็ได้
ใช่เพราะพี่สาวพี่หวานอะก็ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ไปขอก็ได้
อือหือ อ่า
อาซึ่งส่วนใหญ่เวลาไปขอก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะบนไม่ใช้คำว่าบนได้ไหมเนี่ย <chuckles> ก็จะแบบเป็นการแบบเดี๋ยวลูกจะเอาแบบของมาถวายซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไข่ต้ม
ไข่ไข่ต้ม
ก็อยู่ที่เราแหละค่ะว่าตามกำลังศรัทธาเนาะว่าเราแบบจะแบบบอกกับหลวงพ่อไว้ว่าแบบจะกี่ฟองดีนะส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบลงด้วยแบบ99หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เป็นเลขมงคลนะคะก็ส่วนใหญ่ของบีมของ
อืม อืม
เวลาไปขอพรกับหลวงพ่อโสธร บนไข่กี่ฟอง
ไข่ต้ม 99
อาถ้างานปังๆหน่อย
<chuckles>
ถ้าเคสมันปังๆหน่อยยอดปังๆหน่อยก็อาจจะแบบเนาะ
อะมันก็บวกไปอีก
เพิ่มจำนวน 199 1,099ว่ากันไปนะคะก็เป็นอันหนึ่งที่แบบ
<chuckles> อืม
เป็นเขาเรียกว่าสถานที่หนึ่งที่ทั้งคนกรุงเทพเองเอาจริงๆคนทั่
ใช่
วประเทศเลยอะยิ่งแบบคนแบบฉะเชิงเทราอยู่แล้วด้วยค่ะก็ไปขอพรกับที่นี่อยู่แล้ว
ปังไม่ปังก็ดูจากสายตาพี่ป่าน
นะคะ
อินมาก
<laughs> อินจริงพอหลวงพ่อโสธรส่วนใหญ่คือไปขอเรื่องสุขภาพการงานความร่ำรวยค่ะมีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นใครเดินทางไปฉะเชิงเทราอยู่แล้วก็แวะขอพรนะคะกับหลวงพ่อโสธรนะเอาฤกษ์เอาชัยต้อนรับปี2567สักนิดนะคะเชื่อว่าได้แน่นอน
อืม ค่ะ
<chuckles> นะก็อันนี้จากประสบการณ์เราสองคนที่ก็ไปมาทั้งคู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ ก็คือเป็นประสบการณ์ตรง
เนาะ
ที่ต่อไปก็เป็นประสบการณ์ตรงของครอบครัวบีมเหมือนกัน
ใช่ อาที่ไหนเอ่ยที่ต่อไป
อ่ะหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำที่เชียงใหม่
อุ๊ยพี่ปั่นไม่เคยไปแต่อยากไปมาก
น่าไปเนาะแค่ชื่อก็คือแบบ
อยากไปมากอะอีกสักทริปไหมเพื่อนๆไปด้วยกัน
<laughs>
อยากไปมาก
ใช่
เป็นไงอะต้องให้บีมเล่า
บีมอะไม่เคยไปหรือว่าอาจจะเคยไปตอนเด็กๆแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเคยขออะไร
อา อา
อ่ะแต่พี่สาวไปขอลูก
ๆอ๋อได้เหรออุ๊ย
ได้ ใช่แล้วก็ตอนที่เขาคลอดมาสักพักหนึ่งเขาก็กลับไปแก้บนกันสามีภรรยา
อาๆๆ ค่ะ โอ้
ใช
ใช่ เพ่ราะว่าพี่ป่านอะไม่เคยไปแต่อยากไปมาก เพราะแบบมีพี่ๆมาเล่าเหมือนกันว่าไปขอแล้วแบบได้ทันใจสมชื่อหลวงพ่อทันใจจริงๆแต่ส่วนใหญ่เขาจะไปขอเรื่องงานไงเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องไหน อ่า
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราอยากไป ก็คิดว่าเอ๊ะ อยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้ไปนะคะ ก็ใครที่แบบมี plan อยากไปเหมือนกันแล้วอยากแบบว่าไปพร้อมกันก็ไปนัดกันได้นะ เพราะอย่างที่บอกค่ะเขาบอกว่าเป็นแบบสถานที่ที่แบบสำคัญที่คนส่วนใหญ่จะไปสักการะขอพรปีใหม่นะคะ แล้วก็หลวงพ่อทันใจเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะมาขอพรเรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไร สุขภาพการงานโชคลาภค่ะ แล้วก็ที่ส่วนใหญ่คือที่แบบคนนิยมก็เพราะว่าขอพรปุ๊บแล้วก็คือได้พรแบบทันตาเห็นเลยนะคะ
อ่าดอกมะลิ อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะไปกราบไหว้ด้วยการเอามะลิเนี่ยแหละไปบูชาไปกราบไหว้
จริงๆจากที่ป่านพูดมาเมื่อกี้คือขอได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องแหละจริงๆก็เราก็เน้นเอา
<laughs> ขอได้ทุกเรื่องในชีวิตเลยอ่าฮะแล้วก็เคยเห็นรูปใช่ไหมคะที่เวลาคนไปก็จะเอาดอกมะลิไปวางเทินสูงๆอ่าใช่ก็คือแสดงว่าปังจริง
ใช่ นั่นแหละ ปังจริงแล้วบางคนไปแบบหลายปีนึงหลายรอบอะค่ะพอขอแล้วได้ขอแล้วได้เขาก็ไปตลอดนะคะก็อุ๊ยพี่บอลอยากไปมากใครเคยไปขอบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะ
เออมาแชร์กันหน่อย
มาแชร์ได้นะมาแชร์ได้
หรือว่าไว้เราจัดทริปไหมคะเป็นแบบ
ได้ไหม
เรากับลูกเพจ
ถูกจริงๆ
เดี๋ยวชวนพี่อะตอมไปด้วยอีกคนนึง
ใช่เพราะว่าคุณอะตอมเขาก็สายวิทย์ <chuckles> เขาไม่งมงายอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะนี่เขาไม่อยู่เราแซวได้
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นเราสายนี้อยู่แล้ว
ถ้า อืม
ก็มาจัดทริปร่วมกันได้ถ้าเกิดอยากไปนะคะก็แบบว่าเราจะได้แบบไปทำบุญร่วมกัน
ใช่ถ้าสนใจคอมเมนต์ไว้นะคะส่วนถ้าจะชวนคุณอะตอมมาพูดนี่ต้องพูดเรื่องเปลี่ยนเบอร์
ได้เลย <chuckles> อุ๊ยบอกหมอเราพูดได้เหรอพูดได้เหรอพี่จี้
เอาพูดได้เหรอ เอ๊ะยังไงนะ
<chuckles> บ้าเบอร์เขาก็ไม่ได้อะไรมาเขาก็แค่เปลี่ยนมาตามหลัก
เออเขาแค่ชอบศาสตร์ตัวเลขเฉ
ถูกต้องก็แค่แบบมันก็เลขมันแบบพอเหมาะพอเจาะนะคะก็ถ้าใครชอบสายตัวเลขนะเราทำยังไงให้การงานการเงินปังก็เดี๋ยวเรามาแบบ
ยๆเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันโอเค
เรามาไลฟ์คู่กันนะคะ
ถ้าสนใจคอมเมนต์ไว้นะคะ
<chuckles> ได้เลยเนาะ ต่อไปที่ที่4ที่สุดท้ายแล้วที่เรามาฝากกันวันนี้โอเคเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยไปบีมเคยไปไหม
อ่า บีมไม่เคยแต่ว่าครอบครัวบีมก็ผูกพันกับที่นี่เหมือนกัน
โอเคพี่ป่านเคยไปครั้งหนึ่งนะคะซึ่งถ้าให้เดาก็น่าจะเดากันไม่ยากนะป่านว่าเพราะไม่ได้อยู่กรุงเทพบอกแบบนี้
ดังสุดๆอืม
<chuckles> นะคะก็แน่นอนค่ะที่ที่เรามาแนะนำอีกที่นึงก็คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะก็เคยไปมา1ครั้งซึ่งไอ้ไข่นี่เด่นดังเรื่องค้าขายเรื่องการงานเนาะ
อือหือ ค่ะ อืมใช่
มากๆเลยนะคะเรื่องแบบขอแบบเรื่องเงินด้วยแล้วก็รุ่นพี่พี่ป่านเคยไปแล้วก็ขอแล้วก็ได้อย่างที่ขอซึ่ง
เรื่องเงิน
ทั้งตำแหน่งทั้งเงินเดือนนะคือแบบเป๊ะอย่างที่ขอเลยแล้วเขาก็ต้องกลับไปแบบไปไหว้ไปแบบบูชาใหม่นะคะแล้วก็สายแบบพวกเสี่ยงโชคตางๆพ่วกนี้นะคะก็จะชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบสายแบบตรงนี้ก็ไอ้ไข่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำเลย
อืม อืม อืม่ใช จริงๆอ่ะไอ้ไข่ดังมานานนะพี่ป่านใช่คือบ้านบีมอ่ะคุณพ่อเป็นคนนครศรีธรรมราช
อ๋อแล้วของที่บ้านก็คือไปไหว้ไปบูชาอยู่แล้วเปล่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเมื่อก่อนเปิดร้านทำโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ญาติก็เอาไอ้ไข่มาบูชาที่โรงงาน
อ๋อแสดงว่าเขาบูชากันมานานมากแล้ว
อ่ะ ใช่นานมากแล้วคือดังมากแล้วแต่เพิ่งมาดังแบบทั่วประเทศอ่ะเมื่อไม่นานมานี้ใช่
เมื่อไม่กี่ปีเนาะ จริงเพราะขนาดเนี่ยแหละก็ตามกระแสเหมือนกันแล้วก็ไปแล้วถึงเวลาแบบตกใจเพราะว่า ไม่เคยไปไงแล้วก็ไม่คิดว่าแบบตลอดเส้นทางคือแบบไก่เต็มไปหมดเลยใช่แล้วยิ่งพอถึงหน้าวัดคือแบบโอ้โฮไก่ตัวใหญ่มากแล้วรู้สึกแบบ
คนเยอะไหม ใช่ไหม อา แสดงว่าคนขอแล้วเขาได้จริง
ถูกแล้วคือใหญ่ใหญ่จริงๆนะรู้สึกว่าแบบโอ้โฮเขาต้องได้เท่าไรอะเขาถึงเอาแบบไก่ไซซ์ใหญ่ขนาดนั้นมาบูชาได้คงไม่ใช่หลักแบบหลักพันหลักหมื่นแน่นอนนะคะก็เห็นเลยว่าแบบเออคนแบบพลังของแบบความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์นะคะก็มีจริงๆก็
ใช่ อืม ใช่ อืม
ไม่ได้อยากให้ลบหลู่ไม่ใช่คนนะงมงายเออไม่อยากให้งมงายแต่ว่า
<chuckles> งมงายไม่อยากให้งมงาย แต่ว่า ก็เป็นที่พึ่งทางใจ
ถูกต้องคนเรา
เก่งด้วยตัวเองแล้วก็เฮงด้วยก็ดีนะคะ
ถูกต้องค่ะบางทีอาจจะทำให้ความเก่งเรามัน
อืม
ลัดไป
มันอาจจะแบบ
นะไปสู่ทางลัดได้เร็วขึ้น
จากที่ขึ้นบันไดเป็นแบบขึ้นลิฟต์เลย
เออขึ้นลิฟต์ไปเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่แล้วกันนะที่มาแนะนำนะคะ
อา ค่ะ
ใครไปที่ไหนมาบ้างเนาะ1 2 3 4ที่เรามาแชร์ก็พิมพ์มาได้มาแชร์กันได้นะคะ
สี่ที่นี่เกือบครบทุกภาคแล้วนะ
นะ
ขาดอีสาน
อีสานนี่ต้องไปที่ไหนดีเอ๊ย
เยอะถ้าเกิดว่าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะยังไม่เคยไป
อีสานน่ะไม่เคยไปแต่คิดว่าถ้าไปก็คงต้องเป็นแบบทางสายพญานาค
อา
ถูกไหมเพราะ
ใช่ บึงกาฬ
ถูกเพราะว่าเอางี้เราเอามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนววัดใช่ไหมคะแนวพระแบบนี้เนาะแนวสายพุทธซึ่งบางคนน่ะอาจจะแบบว่ามีความเชื่อบางอย่างที่บีมก็บอกเหมือนกันแบบใช่ไหมว่าที่บีมบอกพี่ปั่นมา
อืมใช่ ใช่ ใช่ คือผู้ใหญ่เคยบอกบิมว่าถ้าเกิดว่าขอเรื่องกิเลสอย่างเช่นเรื่องเงินอยากจะรวยร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกิเลสในใจเนาะบางทีไปขอพระท่านอะพระท่านละกิเลสไปแล้ว
อืม อา อาๆๆ อืม
ลองไปขอแบบพวก
<chuckles>
สายเทพเจ้า
สายแบบเทพต่างๆถูกใช่
ใช่เทพแขกเทพจีน พญานาคอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีมาฝากอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเป็นแบบสายแบบพญานาคแน่นอนถ้าจะแบบว่า
อา
ดังๆก็ต้องไปแบบที่แบบนั่นแหละบึงกาฬถ้ำนาคาแบบนี้นะคะก็ไม่เคยไปเหมือนกันแต่ก็คิดว่านี่ก็คือแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่าขอให้พ่อปู่แม่ย่าให้เราได้แบบมีโอกาสได้ไป
ถ้ำนาคาอา อืม ตั้งจิตอธิษฐานเอา อา
เออนี่ไม่ได้งมงาย <laughs>
<giggles> ไม่งมงายเรียนสายวิทย์แต่ว่ามีรุ่นพี่บีมที่ทำงานเก่าเขาบอกว่าเขาไปขอทุกข้อได้ทุกข้อ
เออ เหรอ
อืมใช่
อุ๊ยเนี่ยขนลุกแล้วนะจะไปแล้วนะ <chuckles> จะจองตั๋วแล้วนะ <laughs> เนาะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งถ้าแบบใครอยู่แบบโซนนั้นอยู่แล้วหรือปั่นเชื่อว่าแบบมีคนแบบว่าไปกันมาแบบว่าหลายคนมากๆแล้วอะจริงๆว่าเรานี่อาจจะแบบว่าล้ามากแล้วนะคะที่ยังไม่ได้ไปสักที
แบบแค่ไปก็คือขนลุกแล้ว <giggles> อืม คุณพลชา
พูดถึงเขาเขามาทันทีของแบบนี้ลบหลู่ไม่ได้กดคอมเมนต์ขึ้นมาให้เขานิดหนึ่ง อา คุณวรชาบอกสาธุ99ครับนะคะบอกแล้วนะคะว่าเรา <chuckles> ไม่ได้เราเรียนสายวิทย์มาอยู่แล้วนะคะเรื่องแบบนี้นะคะ
<chuckles>
ก็โอเคก็อันนี้คือสายของสำหรับทางแบบ
อาใช่
เทพแล้วกันก็เป็นทางพญานาคนะคะ
วันนี้เราไม่ได้มาแชร์แค่4ที่แต่เราจะมาแชร์ที่ลับๆที่ว่าเราไปขอแล้วแบบปังจริง
อืม ใช่ต้องมีบ้างแหละ
อย่างของพี่ป่านมีที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่พี่ป่านอะไปอะพี่ป่านถ้าเป็นสายเทพนะก็จะไปทางพระพิฆเนศ
อาที่ไหนห้วยขวางเหรอ
พระพิฆเนศนี่ก็มีทั้งห้วยขวางด้วยแล้วก็มีพระพิฆเนศองค์ยืนที่ฉะเชิงเทราด้วย
อืม
เคยไปไหม
เรามันสาวชลบุรีไง
เอ๊ยเรามันสาวโซนนั้นไงเราก็แบบ
<chuckles>
กลับบ้านไงก็แวะสักหน่อยนะคะก็เราก็จะเป็นสายพระพิฆเนศซึ่งอยู่แล้วค่ะพระพิฆเนศก็จะมีแบบ เขา ใครๆก็จะรู้ว่าถ้าขอในเรื่องความสำเร็จ
อืม
นะความประสบความสำเร็จด้านต่างๆเนี่ยพระพิฆเนศก็จะประทานพรตรงเนี้ยให้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นศาสตร์ทางนึงสายทางนึงที่พี่วันก็ไปค่อนข้างบ่อย
อืม
ไปประจำเลย
อันนี้ยังไม่เคยไปแต่ว่ามีพระพิฆเนศอยู่ตรงนี้
โอ๊ย <chuckles> ก็มันเต็มไปหมดเต็มไม้เต็มมือ
และมี พ่อปู่อยู่ตรงนี้
โชว์ นะคะนี่ก็มีเหมือนกันก็ไม่ได้อะไรแต่ก็มี
<laughs>
นะคะก็เป็นศาลพระพิฆเนศ
อ่า
ส่วนที่พึ่งทางใจแล้วก็ที่ไปอีกอันก็คือวัดแขกนะคะซึ่งวัดแขกก็จะครบหน่อย
ที่พึ่งทางใจ อือหือ
ไปได้หมดเลยทั้งพระแม่อุมาพระแม่พระศิวะพระพิฆเนศนะคะพระแม่ลักษมีได้หมดเลย
เรียกว่าที่เดียวครบจบ
ใช่ค่ะ นะคะส่วนของบีมล่ะบีมมีที่ไหนบ้างที่เป็นแบบที่ลับที่ประจำต้องมีแหละนะ
บีม บ้าน บ้านคนจีนของบีมมาไหว้ตัวเราเอียกง
ตัว
ศาลเจ้าพ่อเสือแต่ตอนนั้นที่บีมไปไหว้เป็นศาลเจ้าพ่อเสือที่ย้ายที่เหมือนอัญเชิญไปประดิษฐานที่แถวศาลายา
อุ๊ยใครเคยไปบ้างกดหนึ่งได้แล้วนะตอนเนี้ย <chuckles>
ใช่แบบ
ใช่แล้วของบีมไปบ่อยไหมแล้วส่วนใหญ่ไป
ไปไปมารอบเดียวแต่ว่า
แต่ไปขออะไรบ้าง
ขอเรื่องงานที่ได้ล่าสุดอะคือตอนแบบตอนอยากได้อะคือนึกถึงท่าน แล้วได้จริง
นั่นไงเราต้องไปนะพี่ไม่เคยไปเลยบีมต้องพาไปหน่อยละ
อ่ะ ลอง search กันนะเสวียนเทียนกงเอ้ยมันเอ๊ะเหมือนคนจะไปเยอะหรือเปล่านะถ้าเราบอกไป
เอ อใครเคยไป นั่นน่ะสิคิวจะแน่นไหมเนี่ย
<chuckles>
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบสถานที่ที่เราไปกันมาละกันแล้วเราก็มาแชร์นะคะก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าบางครั้งอะค่ะมันเป็นสิ่งที่มันคือที่พึ่งทางใจของเราที่แบบวันนี้เราเติมในเรื่องของแบบความเชื่อความเติมพลังวิเศษบางอย่างเข้าไปนะคะทำให้เราแบบมีความเชื่อแล้วก็แบบลงมือทำแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำนะคะส่วนใครที่เป็นสายแบบขอความรักก็แน่นอน
อืม ใช่ อืม ใช่
<chuckles> พระแม่อุมาเอ้ยไม่ใช่พระแม่ลักษมีก็ต้องมานะคะถ้าเกิดใครอยากได้เรื่องของความรักด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยพระแม่ลักษมีก็ได้ทั้งเรื่องของความรักด้วยได้เรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะก็มีหลายที่เลยที่ไปขอส่วนใหญ่ที่ผ่านเข้าไปที่
พระแม่ลักษมี การงานด้วยใช่ ตึกเกสรเหรออา
ตึกเกสรกับอีกที่หนึ่งก็คือวัดบางไผ่ของคุณวุ้นเส้น
แต่ถ้าอย่างแบบตึกเกสรอะต้องเอาแบบเหมือนถ้าเกิดไปไหว้จริงๆทุกที่ป่ะคะที่เอาดอกไม้สีชมพูของสีชมพูไปไหว้
ใช่ค่ะดอกบัวชมพูใช่ ใช่แล้วนะคะก็ถ้าใครขอความรักก็อย่าลืมเอา reference ไปให้พระแม่ด้วย
<chuckles>
ว่านี่คือ reference
ทั้งรูปรายละเอียดต้องครบทุกข้อ
ถูกต้องค่ะซึ่งนะคะก็ปั่นไปขอมาแล้วถ้าเดี๋ยวไงได้ไม่ได้ยังไงจะมารีวิว ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะแม่เขากำลังอ่านให้อยู่เขากำลังกรองให้อยู่ค่ะ
อาใช่
นะเอาจริงก็นี่เราก็ครบทุกศาสตร์เลยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
คุณ
มีอะไรบ้างมีไทยมีพระใช่ไหม
ไทยพุทธ ไทยพราหมณ์เหรอเขาเรียกพราหมณ์
ไม่ใช่ มีพระก่อนพระก่อนแล้วก็มีไทยมีพุทธอะ
พระ ใช่พญานาค
พญานาค เทพจีนเทพแขกมาหมด
มาหมดเลยแล้วก็ทุกสายครบจบนะคะเรื่องความรักการงานการเงินความโชคลาภมาครบเลยทีเดียวนะ
อืม
ก็เชื่อว่านะคะ FC ของเราทุกคนก็ไม่ต่างกันหรอกการได้มาดูเราอ่ะก็ต้องเป็นติ่งแบบเป็นสายแบบนี้บ้าง
ใช่แต่ว่าจริงๆเนี่ยจากประสบการณ์ของเราไงจริงๆเราอยากรู้ว่าทุกคนน่ะมีที่ไหนที่ไปมูแล้วปังมูแล้วเลิศบอกเราหน่อยใช่
มีไหม คุณพลชาคุณยังอยู่เรารู้คุณไปที่ไหนคะคุณพลชาเมื่อกี้เขามาแซวบอกนะสายวิทย์แต่ชีวิตต้องพึ่งท่านนะถูกไหม นะคะ คุณพลชามีที่ประจำไหมคะ ที่แบบว่าที่พึ่งพาทางใจค่ะ หรือเพื่อนๆมีที่พึ่งพาทางใจที่ไหนบ้างนะคะ มาแชร์มาบอกกันได้นะ เผื่อเรายังไม่เคยไป
เผื่อว่า
ไม่ใช่อะไร
เผื่อเราจะจัดทริป
เราจะขอตามรอยท่านบ้างนะคะ ก็ใครไปมาที่ไหนบ้าง หรือแบบ4ที่ที่ปั่นพูดไปที่บีมบอกไปแล้วแบบไปแล้วเฮ้ย
อืม
ได้จริงแบบสำเร็จจริงก็มาแชร์กันได้นะคะ
ใช่ ได้คอมเมนต์ไว้นะคะพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์เพราะว่าเราอยากจะไปมูบ้าง <chuckles>
ถูกต้องค่ะนะคะ ก็เป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะที่แบบมาเม้าท์มอยนะคะมาเตรียมความพร้อมแล้วกันเนาะปีหน้าจะได้เปิดปีมาแบบโอ้โห
ค่ะ ปังรุ่ง
ปังไม่ไหวปังไม่ไหวนะคะ
<chuckles>
จริงๆซึ่งถ้าวันนี้ก็ใครอยากจะแบบติดตามเราสองคนนะคะ
อืม
ก็เหมือนเดิมป่านก็คือช่องทาง Wealth Journey นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะ ส่วนน้องบีมฝากติดตามนิดนึง
บีมจากเพจ Money Besure ค่ะก็จะให้ความรู้เรื่องการเงินทั่วไปเนาะทุกคนสามารถเข้ามาแล้วก็อ่านข้อมูลความรู้ได้หมดเลย
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสาวยุคใหม่รุ่นใหม่ค่ะ ที่ใส่ใจด้านการเงินนะคะ ใครอยากมีที่ปรึกษาการเงินนะคะ สวยๆ แบบน้องบีมนะ
<chuckles>
แบบป่านนะคะ ก็
ติดต่อพวกเรามาได
ทักหาเราสองคนได้เลยนะคะ
้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาไลฟ์มาพูดคุยกันเหมือนเดิมอีก มีคอมเมนต์มา โอเค อุ๊ย
ฮ่องกง
แรง
กังหันหรือเปล่า
สายนี้เขาสายต่างประเทศอะนะ เขาก็ต้องไปกับเขานิดนึง แต่ฮ่องกงก็ไม่ได้นะ เราก็จะต้องมีทริปฮ่องกงเหมือนกัน
เขาบอกว่าเรื่องความรักไงฮ่องกงที่แบบเป็นวัดด้ายแดงอ่ะ
โอ้โหเยอะเลยใช่ ถ้าเรื่องแบบว่าขอการงานการเงินก็มีค่ะหลายที่เลย ซึ่งเดี๋ยวให้คุณอะตอมเขาเปิดไอ้นี่มาล่ะ Money ทัวร์ฮ่องกงอะไรอย่างงี้ไหม
<chuckles>
Money Diary นะ
ใช่ถ้า follower คนไหนอยากไปคอมเมนต์บอกเราอยากจัดทริปเต็มที่แล้วตอนเนี้ย
ค่ะ เราจะบอกว่าถูกต้อง เราจะบอกว่ามันจะได้ทั้งเรื่องของ
อืม
เขาเรียกว่ามูได้ครบ อยากไปวัดไหนเดี๋ยวคุณอะตอมเขาจัดให้ค่ะ ส่วนของกินไม่ต้องพูดถึงค่ะ ทางเรานี่ expert อยู่แล้ว เราก็จะแบบพาไปนะ
ได้
แบบว่าเป็นแบบได้กินของอร่อยๆด้วย
ของบีมเป็นที่เที่ยวแล้วกัน
อุ้ย อุ้ยเริ่มจริงจังแล้วเนี่ยเปิดบริษัทเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวบีมถ่ายรูปให้
นะ นี่จะเปิดบริษัทแล้วนะ
<chuckles> บริษัททัวร์เราครบอยู่
<laughs> หมูจบครบ เราครบเลยนะคะ ก็นะคะ มาจอยกันได้จริงๆ อยากให้รู้สึกว่าแบบเป็นเพื่อนกัน เราแบบเป็นแบบนะ เพื่อนสาว เพื่อนหนุ่มได้หมดนะคะ ก็
<chuckles>
สามารถถ้าสนใจเราไปจอยทริปกันได้ค่ะ ถ้าเกิดเราแบบอยากจะแบบไปแฮงเอาท์กันแบบนี้
เหมือนเรามาขายทัวร์จริงนะพี่ป่านอันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่อันเนี้ยจะมาแชร์เฉย
จริงๆอะสิ ไม่ได้ค่าในหน้านะ แต่เราก็อยากมาเมาส์ไง แล้วพอมาเมาส์ปุ๊บ เนี่ยนะ คุณวรชา <laughs> คุณจะไปคู่แข่งเหรอ
ๆคุณพลชาเขาก็ว่างนะคะเขานั่งดูช่องตัวเองนะคะ
เขาก็ว่างนะ ถูก คุณวรชาพาไปมูเขาก็แบบจะมีคู่แข่งนะคะ หมอช้างก็หมอช้างเถอะ เจอคุณอะตอมเข้าไปนะคะ
อ่า
ดูดวงการเงินให้ด้วย วิเคราะห์การเงินให้คุณด้วย ตัวเลขก็มา
หรือคราวหน้าเราไลฟ์แล้วแบบสุ่มแจกของมู
ดีไหม
สนใจไหม <chuckles>
เออใครอยากได้นะคะ ครั้งหน้าต้องติดตามแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมี พึ่งพาทางใจสักเล็กน้อยมาฝากนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปไหว้นี่ไม่ใช่เหรอ ที่หนูจะไปไหว้วันเสาร์ไหนนะ มีไหม มีของไหว้ไหม
ไปตัวเราเอียไง
เผื่อมีแบบมาแจกลูกเพจ
อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
นะคะ ก็ติดตามกันได้เนาะ โอเค ประมาณนี้สำหรับวันนี้เนาะ น้องบีมมีอะไรฝากไหมถ้างั้น
อันนี้เป็นไม่เกี่ยวกันแล้วกัน คือเรามูแล้วเราเฮงแล้ว แต่ว่านี่ช่วงสิ้นปี <laughs> ถ้าเกิดว่าใครสนใจลดหย่อน
ตัดนี้เลย <laughs> ตัดเข้าเรื่องแบบนี้เลยทุกคน มันเรื่องมันช่องของเราค่ะ เราทำอะไรก็ได้
เราจะพูดอะไรก็ได้เราจะขายของก็ได้ มูแล้วเฮงแล้วแต่อย่าลืมวางแผนเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เก่ง 80 ดวง 20 อ่ะดวงเมื่อกี้เราพูดไปแล้วแต่ช่วงที่จัดการการเงินความเก่งเนี่ยก็มาปรึกษากันได้
ถูก ถูก น่ะ ใช่เลย หรืออยากจะแบบว่าทำยังไงให้ตัวเอง
<chuckles>
skill การทำงานที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้เราสามารถหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ <chuckles>
บริหารเงินเป็นมากขึ้น ก็ต้องติดตามเราสองคนเนาะ จากทั้งป่านแล้วก็ของบีมนะคะ ก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ในเรื่องของบริหารเงิน
ค่ะ
รวมถึง mindset ดีๆด้วย จากเราสองคนเช่นกันนะคะ
แล้วก็ถ้าครั้งหน้าอยากให้บีมมาโผล่ช่องพี่ป่านอีก หรือว่าอยากให้เราไลฟ์เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดให้
ได้เลยค่ะเนาะงั้นวันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ
นะคะ
แล้วยังไงพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ใครอยากให้บีมมาอีก บอกพิมพ์มาเยอะๆนะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะพาบีมมานะคะ โอเค วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนเนาะ
ได้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ